ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลานะครับ ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นบูมสุดขีดเติบโตกันหลายเด้งกันเลยทีเดียว แต่วันนี้เนี่ยสัญญาณไม่ดีเริ่มมาแล้ว นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าฟองสบู่กำลังจะแตก เขาเห็นอะไรทำไมก็ถึงมองแบบนั้น เดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับ ในคลิปนี้จะชวนคุยเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีต่างๆ ตอนนี้มีการปรับฐานอย่างรุนแรงเหมือนกันครับ ล่าสุดตลาดหุ้น NASDAQ นะครับร่วงจากจุดสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเหลือที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งกองทุนระดับพักการที่เคยทำผลตอบแทนในปีที่แล้วสูงสุดในโลกเนี่ยนะครับ Ark Invest เนี่ยวันนี้เนี่ยมูลค่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยร่วงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดเลยครับ ซึ่งตัวเลขการปรับฐานรุนแรงแบบนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยชวนคุยว่าเฮ้ยเรื่องฟองสบู่เนี่ยเกิดขึ้นหรือยังหรือว่านี่คือสัญญาณอะไรที่คุณต้องระวังตัวกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงวัฏจักรนะครับของเศรษฐกิจก่อนจะมีช่วงที่บูมนะฮะก็ช่วงที่ bust นะครับช่วงที่พองตัวกับหดตัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเอ่อเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับปกติใช้เวลาประมาณแปดถึงสิบ สิบสอง ปีอะไรเงี้ยเป็นหนึ่งครบรอบนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับการเกิดวิกฤตครั้งล่าสุดของเราคือปี สองพันแปด ในการเกิดวิกฤตซับไพรม์และซึ่งก่อนหน้านั้นอีกเนี่ยก็เป็นปี สองพัน ที่เกิดวิกฤต dot-com crisis นั่นเองครับ จะเห็นภาพว่ามันประมาณ แปด ปีเนาะที่มันเกิดช่วงบูแล้วก็บัสไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แต่มาวันนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ เราก็อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ห่างจากครั้งล่าสุดประมาณ สิบสี่ ปีครับ ซึ่งนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็มองเรื่องของการเกิดฟองสบู่การปรับฐานครั้งใหญ่ที่ต้องมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าปรับฐานเนี่ยครับทำให้สุขภาพของเศรษฐกิจมันจะดีไงมันไปต่อได้ง่ายแต่ถ้าแบบว่าทู่ซี้ขึ้นอย่างเดียวเนี่ยเวลาลงมันลงแรงครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนหลายคนเลิกออกมาเตือนนะครับเรื่องของฟองสบู่นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคุณไมเคิลเบอร์รี่ที่เป็นกูรูนักลงทุนสาย short ชื่อดังนะครับจากหนังเรื่อง The Big Short ในอดีตนั่นเองนะครับเขาเนี่ยก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับเป็นฟองสบู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้ทำการ short Tesla นะครับแล้วก็ Ark Invest อีกด้วยนะครับเพราะเขามองว่ามันเอ่อเติบโตแบบไม่มีเหตุผลอย่างนี้คือฟองสบู่และรอวันที่แตกกระจุยเลยครับเอาจริงๆเนี่ยคุณไมเคิลเบอร์รี่เนี่ยก็เป็นสาย วี ไอ นะสายพื้นฐานที่เคยทำกำไรจากการ short นะครับกลุ่มพวก Mortgage Backed Security ในอดีตที่เกิดในปี สองพันแปด เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งคราวนี้ในมุมของพื้นฐานที่เขาเห็นนะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าเฮ้ยมันเป็นฟองสบู่มันใกล้แตกแล้วเขาก็ทำการ short มันอีกด้วยครับหรือดัชนีหนึ่งที่ยอดฮิตในการวัดมูลค่านะครับชื่อว่า Buffett Indicator นะครับตอนนี้เนี่ยพุ่งสูงถึง สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือในอีกนัยหนึ่งเนี่ยกำลังบอกว่ามันกำลัง over value อย่างรุนแรงนะฮะคำว่า over value หรือราคาแพงเกินไปเนี่ยในอีกนัยหนึ่งอาจจะมองถึงว่าเฮ้ยมันมันฟองสบู่กำลังเบ่งบานหรือเปล่าเนี่ยนะครับแล้ววันหนึ่งอาจจะแตกก็ได้ครับซึ่งใน action ของคุณปู่เนี่ยก็ทำการเก็บเรียกว่าเงินสดนะครับเยอะสุดในประวัติการอีกด้วยนะครับและหุ้นช่วงหลังๆที่เขาลงทุนเนี่ยก็จะลงทุนในพวกหุ้นกลุ่มที่แบบเป็น value แข็งๆครับอาจจะกระจายไปที่ญี่ปุ่นด้วยครับเห็นภาพว่าเฮ้ยมันเป็นเชิง defensive หรือเชิงตั้งรับนั่นเองฮะคำถามคืออะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลกันแน่ครับที่นักลงทุนหลายคนเริ่มมองว่ามันจะต้องแตกต้องปรับฐานครั้งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับนั่นคือเรื่องพื้นฐานนะครับแล้วก็ราคาครับซึ่งตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเกิดสิ่งที่เรียกว่าโควิดถูกไหมทำให้หนี้สินนะครับหรือว่าทั้งประเทศเองก็บอบช้ำจากวิกฤตหรือภัยพิบัติลั่นโควิดอันนี้เนี่ยนะครับแต่กลับกันเนี่ยราคาตลาดหุ้นเนี่ยนะครับสูงจากจุดต่ำสุดที่เคยแพนิคเพราะว่าโควิดเนี่ยเกิดเท่าตัวเลยครับพอเกิดโควิดปุ๊บก็ทำให้รายได้หรือภาษีต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับทำให้สิ่งที่เรียกว่าหนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยนะโอ้โหมันพุ่งสูงขึ้นเลยนะครับจากชาชานี้จะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ยครับหนี้ต่อ จี ดี พี ปัจจุบันนี้นะครับมีประมาณสูงเท่ากับตอนที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างวิกฤตหรือสูงสุดในรอบอดีตที่ผ่านมาเลยครับซึ่งในสภาวะสงครามเนี่ยเราเข้าใจได้นะเพราะต้องอัดฉีดทุกอย่างกู้เงินทุกอย่างเพื่อจะต้องชนะสงครามให้ได้นั้นการเห็นตัวเลขสูงขนาดนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจนะครับแต่ว่าพออเมริกาเนี่ยชนะสงครามปุ๊บเนี่ยตัวเลขหนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยมันก็ลดลงไปอย่างเร็วเพราะว่ารายได้เนี่ยเขาเติบโตค่อนข้างไวนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยดูเหมือนเราจะยังไม่ชนะสงครามด้วยซ้ำนะครับที่เราได้มาเนี่ยมันไม่เกิด productivity ใหม่ไม่เกิดสวัสดิการใหม่หรือที่มาของรายได้อันใหม่เลยนี่นะครับหลายคนก็เลยวิเคราะห์ว่าโอ้โหเดี๋ยวเตรียมเห็นหนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยพุ่งไปถึงสองร้อยอย่างแน่เลยครับนอกจากปัญหาเรื่องของหนี้สินที่เติบโตอย่างรวดเร็วแล้วนะครับเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยเริ่มชะงักชะงันนะครับไม่พอครับล่าสุดปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยเติบโตอย่างรุนแรงมากนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะสำหรับ ซี พี ไอ นะครับและจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะซึ่งทางเฟดเองก็มีเปรยๆว่าปีนี้เนี่ยอาจจะขึ้นถึงสามครั้งนะครับจาก ศูนย์จุดสองห้า อาจจะไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยนะครับมันก็ทำให้หลายๆคนมองว่าเฮ้ยมันจะเป็นการราดน้ำนะราดน้ำเย็นเข้าสู่กองไฟหรือเปล่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยกำลังเหมือนจะกลับตัวพยายามจะกลับตัวจากความบอบช้ำการเกิดโควิดนะครับซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่าการที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบนี้มันเหมือนเป็นการราดน้ำเย็นนะครับในขณะที่แบบว่าเครื่องเศรษฐกิจกำลังจะรีบูตกลับมาครับซึ่งมันเป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจเลยนะครับและนี้อาจจะทำให้เกิดเป็นความกดดันนึงและการเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจอันนึงเลยครับต้องเห็นภาพก่อนนะว่าทำไมเงินเฟ้อถึงเกิดขึ้นนะครับเพราะเกิดจากการอัดฉีดการพิมพ์เงินหรือการก่อหนี้ที่มากขึ้นในช่วงการเกิดโควิดที่ผ่านมานะครับรัฐบาลทุกประเทศต่างอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบครับทำให้เนี่ยมีหนี้ที่สูงขึ้นนะครับแต่อีกมุมนึงเนี่ยนะฮะเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงไปภาคท้องถนนมากหรือว่าอาจจะลงไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับเข้ามาสู่ Wall Street กันอีกทีนึงครับทำให้คนหลายคนเริ่มบอกว่า Main Street เนี่ยได้แค่แบบก้างปลาหรือเศษเนื้อเล็กๆน้อยๆแต่ Wall Street จะเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความมั่งคั่งคนที่ถืออสังหาริมทรัพย์นะฮะแล้วที่ถือ asset ต่างๆนาบูมกันหมดเลยครับดังนั้นหากมองอีกมุมนึงคือพื้นฐานเนี่ยแย่อยู่แล้วแต่ตลาดหุ้นกลับเติบโตขึ้นมาจากสภาพคล่องอันใหม่เนี่ยที่เฟดทำการอัดฉีดเข้าไปเพื่อพยุงต่างๆนาหรือแม้กระทั่งอุ้มไม่ให้ทรัพย์สินเนี่ยมันพังด้วยนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยดูเหมือนทิศทางจะเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่อัดสภาพฉีดสภาพคล่องมาอย่างหนาแน่นนะในอดีตนะครับวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะทำการต้องการเบรกเงินเฟ้อซะแล้วครับเบรกเงินเฟ้อทำด้วยวิธีไหนบ้างนะครับหนึ่งก็คือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับสองเรียกว่าทำการ tapering นะฮะหรือครับหนักกว่านั้นเลยหรือคือ tightening นั่นเองครับแปลว่าการเอาสภาพคล่องเนี่ยดึงกลับออกมาครับหมายความว่าก่อนหน้านี้เงินมันเยอะใช่ไหมครับมันกระตุ้นให้เงินเฟ้อถูกไหมครับเราต้องดึงกลับมาดึงเงินกลับมาหรือว่าเอาน้ำออกจากระบบนั่นเองทำให้การเกิดความฝืดเคืองจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับซึ่งล่าสุดนะคุณเจเนเลนเนี่ยครับเขาออกมายอมรับเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยมันรุนแรงกว่าที่เขาคิดนะและทำการต้องควบคุมมันแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเรื่องเล็กๆยังไงก็ต้องเกิดนะเอาชีวิตคนก่อนอาชีพไปเถอะครับไม่ต้องกังวลเลยฮะอีกท่านหนึ่งนะครับคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะก็เป็นเจ้าของหนังสือขายดีที่ชื่อว่า Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูกนะฮะในปีที่แล้วเนี่ยช่วงเดือนตุลาเนี่ยนะครับเขาได้เคยออกมาบอกว่าเฮ้ยจะมีการฟองสบู่แตกนะปรับฐานครั้งใหญ่ Market Crash อะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วบอกเลยว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะร่วงแรงนะอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะหรือแม้ทองคำเองอาจจะปรับฐานรุนแรงพร้อมกับตลาดหุ้นที่แตกนะครับแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นก็ไม่ได้พังแต่อย่างใดนะครับแต่พอวันนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยสัญญาณบางอย่างมันมันเริ่มที่จะแสดงออกในช่วงนี้แล้วก็ Bitcoin เองก็ร่วงอย่างที่เขาพูดเหมือนกันเนี่ยครับก็เลยน่าจับตาว่าเขาเนี่ยเห็นอะไรนะครับแล้ววันนี้เนี่ยที่เหมือนจะมีสัญญาณฟองสบู่แตกเนี่ยนะฮะจะเป็นสิ่งที่เขามองเห็นอันนั้นหรือเปล่าครับและยังไม่พอนะครับยังมีนักลงทุนระดับตำนานอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าคุณเจอร์มี่แกนแทมนะครับเขาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ช่วงเวลาที่ฟองสบู่จะแตกแล้วนะครับก็กะว่าจะร่วงแรงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นการปรับฐานครั้งใหญ่เอาสู่แตกครั้งใหญ่แบบว่าวงกว้างด้วยครับซึ่งก่อนนี้เขาได้เคยออกมาบอกแล้วนะครับว่าราคาตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมันแพงเกินจริงแล้วนะครับและเรื่องของพื้นฐานเนี่ยมันไม่มีความสมเหตุสมผลเอาซะเลยครับและฟองสบู่ครั้งนี้สุดท้ายก็ต้องแตกนะครับโดยเขากำลังมองว่าถ้าแตกครั้งนี้จะยิ่งใหญ่แบบว่าเหมือนญี่ปุ่นในอดีตเลยฮะวิกฤตฟองสบู่แตกของญี่ปุ่นเนี่ยก็เกิดขึ้นในประมาณปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับแล้วก็ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ร่วงแรงนะฮะและซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้ไปกลับไปจุดสูงสุดเมื่ออดีตเลยนะครับคุณแกรนแทมยังบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจมากแล้วนะครับโอ้โหอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันครับและล่าสุดนะครับความเคลื่อนไหวของบรรดา smart money เนี่ยหรือคนที่มีความฉลาดทางด้านการลงทุนเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมี action บางอย่างให้เห็นกันแล้วนะครับคนแรกนะครับก็คือคุณเรดาริโอนั่นเองนะตอนนี้เขาก็ได้เดิมพันในพวก emerging market นะครับนั่นคือเขากำลังมองว่าเฮ้ยจีนเงินจะมานะอเมริกาเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่า late cycle หรือปลายวัฏจักรแล้วนะครับและเขาได้ทำการซื้อทองคำเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะจากล่าสุดเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปเป็น สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับและทำการเพิ่มสัดส่วนของ emerging market อี ที เอฟ นะครับจาก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ไปเป็น ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับหรือแม้กระทั่งในทางธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มมีการเก็บทองคำเข้านะครับสูงสุดในรอบ สามสิบเอ็ด ปีเลยนะครับไม่รู้ว่าช่วงนี้ธนาคารกลางเป็นอะไรกันนะครับก็มีการไล่เก็บทองคำหรือเป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังเห็นความเสี่ยงอะไรบางอย่างครับและคุณล่ะเห็นด้วยหรือไม่ว่าการปรับฐานครั้งใหญ่กันจะมาแล้วและถ้ามาจริงๆจะลงรุนแรงมากแค่ไหน บางคนบอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้พูดถึงการเกิดฟองสบู่นะครับซึ่งคนหลายคนเนี่ยพูดกันมานานแล้วนะฮะคุณโรเบิร์ตคุสกินะครับแล้วก็คุณไมเคิลเบอร์รี่นะฮะแล้วก็ไปทั้ง Buffett Indicator เนี่ยที่เป็นดัชนีในการชี้วัดว่าตลาดหุ้นนั้นแพงเกินไปหรือเปล่าของคุณปู่ในบัฟเฟตเนี่ยนะครับก็โดดสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่า over value ไปมหาศาลนะครับซึ่งที่ผ่านมาหลายคนรู้นะครับว่าหุ้นเนี่ยมันราคาสูงไปแล้วนะครับเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยโควิดกระทบหนักๆนะครับเป็นหนี้เป็นสินมากมายประชากรการเก็บรายได้หนี้ต่อ จี ดี พี สูงขึ้นหมดเลยแต่ตลาดหุ้นเนี่ยกลับมีราคาเติบโตมากกว่าเดิม all time high ไปเยอะนะครับทำให้มันรู้สึกว่ามันย้อนแย้งแล้วกันเนาะมันสวนทางกันนะครับกับเรื่องของพื้นฐานและก็ราคาครับซึ่งนักลงทุนสายพื้นฐานหลายคนเนี่ยก็เริ่มเล็งเริ่มมองแล้วว่าฟองสบู่เกิดแล้วครับแต่เพียงแต่ไม่รู้จริงๆว่าจะมันจะแตกเมื่อไหร่นะครับหลายคนบอกว่าปีที่แล้วไงแต่มันก็ไม่แตกแล้วของปีนี้ไงก็เริ่มมีสัญญาณให้เห็นได้ชัดนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับนักลงทุนชื่อดังในตำนานเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยตลาดหุ้นจะร่วงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนแรกเขาก็ไม่มั่นใจนะแต่วันนี้เนี่ยเขาเริ่มจะเห็นภาพและมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับหากดูตลาดตอนนี้เนี่ยก็เลยเห็นภาพว่าดัชนีนะครับต่างๆนานาเช่นพวก Ark Invest เนี่ยนะฮะร่วงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตลาดหุ้น NASDAQ เนี่ยก็ปรับฐานกันอย่างแรงเหมือนกันนะครับและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเฟดได้ทำการอัดฉีดสภาพคล่องอย่างมากเข้าสู่ตลาดนะครับทำให้ราคาต่างๆเนี่ยบูมกันหมดเลยพร้อมทั้งกับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยนโยบายต่างๆดูเหมือนจะกลับกันเลยนะครับนั่นคือพยายามที่ดึงสภาพคล่องออกมาและเพิ่มดอกเบี้ยนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยงานเลี้ยงต้องจบแล้วหรือเปล่านะฮะเพราะว่าล่าสุดก่อนหน้านี้พื้นฐานไม่ดีเลยแต่เงินเยอะไงก็เลยดันไปแต่วันนี้พื้นฐานห่วยเหมือนเดิมนะฮะแต่เงินจะหายไปอ้าวยังไงก็รู้แล้วว่ามันมันแพงเกินจริงก็ทำการเทขายออกมาแล้วให้ขายออกช้าเนี่ยก็เสียเปรียบก็เลยชิงเงินออกก่อนราคาก็เริ่มรูดลงมาครับบวกทั้งเรื่องของไซเคิลวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับที่ต้องแบบปกติจะปรับฐานแรงๆสักประมาณ แปดถึงสิบ ปี สิบสอง ปีอะไรแบบนี้และครั้งนี้เนี่ยถือว่ากินเวลามา สิบสี่ ปีแล้วครับยังไม่มีทีท่าว่าจะปรับฐานเลยนะฮะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เหมาะสมหรือเปล่าที่จะปรับฐานครั้งใหญ่ครับแต่จะปรับฐานแรงแค่ไหนเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะบอกได้นะครับบางคนบอกว่าอาจจะนิดหน่อยนะครับบางคนบอกว่าลาบเป็นพนาศูนย์เลยแล้วก็ซื้อเหมือนญี่ปุ่นเลยอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็ hardcore เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้แหละธนาคารกลางเนี่ยเริ่มเก็บทองคำมากขึ้นนะครับแล้วก็พวกบรรดา smart money เนี่ยก็เริ่มเก็บทองคำหรือพวกหุ้นที่เป็นแนว value หุ้นแบบรับประกันหรือหลบภัยมากขึ้นและกันนะครับแต่คุณจะลงทุนยังไงโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ลองวางแผนคุณดีๆแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในได้เลยนะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองกดสมัครจอยข้างล่างนี้เลยแล้วหวังว่าจะเจอกันนะครับขอบคุณที่คนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.